สวัสดีค่ะโค้ชวีณานะคะ 5 ข้อง่ายๆ สูงได้แบบไม่ต้องใส่ส้นสูงไอ้ยา ดีใช่ไหมล่ะ <laughs> ใครที่สูง 160 เซนลงมา ฟังคลิปนี้ให้ดีค่ะ อยากจะเอาเทคนิคเทพๆที่ทำง่ายๆ มาฝากสาวตัวเล็กทุกคนค่ะ ข้อ 1 การใส่ monochrome หรือการใส่สีเดียวค่ะ การใส่ monochrome หรือการใส่สีเดียวเนี่ยมันมีหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มหมดเลยก็ได้ สีอ่อนหมดเลยก็ได้ ดีงามทั้งสองสีค่ะ อาจจะเป็นเดรสก็ได้ อาจจะเป็นการใส่สีเดียวก็ได้ กางเกงตัวเสื้อตัวก็ได้ หรือจะเป็นการใส่เอี้ยมก็ได้ ได้ทุกสิ่งอย่างค่ะ ข้อ 2 fitting หรือกระชับเอวเข้าไว้ค่ะพวกเรา ข้อนี้สำคัญมากถ้าใครที่อยากจะดูสูงนะ เวลาที่เราใส่ที่มันพอดีอะค่ะ รูปร่างมันจะเหมือนกับเราสร้างแนวในแนวตั้งมันจะทำให้เราแลดูเหมือนชรูดขึ้น ซึ่งเราต้องการชิมิงั้นจัดไปค่ะ กระชับเอว กระชับช่วง body ให้ดีแล้วเราจะดูสูงขึ้นค่ะ ข้อ 3 แนวกระดุมยาว หรือแนวซิปยาวช่วยได้ค่ะ ข้อ 4 เสื้อคอวีดีที่สุดจ้า ข้อ 5 ยืนหลังตรงองศาเป๊ะ แล้วเราจะดูสูงขึ้นค่ะ ไปลองกันดูนะคะ ง่ายๆ สูงได้แบบไม่ต้องใส่ส้นสูงค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กันรัวๆนะคะ แล้วเจอกับคลิปดีๆแบบนี้กับโค้ชได้ใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย